นั้นเรามาซื้อของกันเถอะ
โอเคได้เลย
เลือกอะไรก็สั่งเอานะ
สวัสดีค่ะลูกค้าเชิญรับอะไรได้เลยค่ะ
นั้นเราเลิกกันเถอะเนาะโอเคไหมเธอ
โอเคจ้า
แม่ค้าค่ะหนูจ่ายตังค์นะคะทั้งหมดกี่บาทเหรอคะหนูไม่รู้จริงๆค่ะ
ทั้งหมดยี่สิบห้าบาทค่ะ
อุ๊ยถูกนะเนี่ยร้านเนี้ยนั้นจ่ายเลยดีกว่างานออกจากร้านกันดีกว่าเนอะ
โอเคจ้าออกเลยออกเลยออกเลย
ไปไปไปนั้นเรากลับบ้านดีกว่า
โอ้ยเสียงใครวะมาแหกปากหน้าร้านฉันเนี่ยน่าจะเสียงยีลิตเติ้ลแน่นอน นั่นแหละเจอตัวแล้วยีลิตเติ้ล มึงมาคุยกับกูก่อนมึงมานี่มึงคุยกับกูดีๆใหญ่ลิตเติ้ล
มีอะไรอีกจ๊ะชมพู่
มาคุยกับกูดีๆก่อน โอ้ยอีชมพู่เป็นไรนักหนาถึงเรียกคนอื่นมาอีก ก็ยายเด็กใหม่เนี่ยมันมาแย่งเพื่อนฉันไงฉันก็เลยไม่ชอบ
นี่ยายชมพู่ เราไล่เพื่อนเธอออกไปแล้วนะ
มึงมาเลยมึงตอบกูได้นะมึงตอบปะทะกับ ใครกันนะที่จะเก่งเนี่ยแต่ว่าฉันเก่งกว่านะอีลิตเติ้ล
มาตบกับฉันได้
มึงต่อยกูกูจะกลับไปแล้วกูจะไปนู่นไปสนามเด็กเล่น
ได้เดี๋ยวกูตามมึงไป
ช่วยกูด้วยกูเจ็บโดนอีลิตเติ้ลมันต่อย
สมน้ำหน้า
ต่อไปนี้มึงเจอกูแน่